ตอนนี้ยังมีพลังบอทป่ะพี่ ตอนนี้อะครับ มันมีบ้างนะ แต่มันมันไม่ได้มีเยอะนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม เขาดุ พอสมควรนะครับ เขา วันก่อนผมไปเวลที่หนอนแดงนะ มีคนติดป้ายแดงนะครับ ติดป้ายแดง แล้วก็กำลังวิ่ง ตีมอนอยู่ พวกนั้นน่าจะเป็นพวกบอทนะครับ คือเขาเขา mark หัวไว้นะ แล้วก็ เขาจะส่งพวกมันไปลงนรกนะครับ เนี่ย จี เอ็ม Roween ก็จะมี อารมณ์ประมาณนี้ครับ
ไอ้พวกบอทไอ้พวกเปรตทั้งหลาย มึงต้องเจอกูไอ้เหี้ย กูจะจับพวกมึงไปลงนรกให้หมดเลยไอ้เหี้ย มึงจะบอททำเหี้ยอะไรไม่รู้จักเล่นเองไว้สัส
อ่า